ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะปล่อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคำน้อยนะครับ คำน้อยกำลังขี้อยู่เลย ขี้เสร็จหรือยัง เวลานี้เราก็จะพาคำน้อยไปปล่อยในป่าแล้วนะครับ ขวาลงไปขวา ลงไป เวลานี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ไป อืม มาให้มา เฮ้เฮ้ใช่มา ตอนนี้ก็ข้ามน้ำแล้ว เป็นน้ำแรง ให้มาอ่ะอ่ะ ให้มาหน่อยมา เฮ้ ให้มาอ่ะ ให้มาแล้ว ตอนนี้เราก็จะพาคำน้อย ไหนบนบน อืม อืม ดูสิมันหมูเลยครับ ฮึ
ใช่อ่ะ ฮึ แม่นวลไปเห็นแล้วอ่ะ <laughs> ไปแล้วไปเร็วๆฝนจะตกแล้วดูสิ มืดฝนอีกแล้วไป ฮึ ตรองตรองตรอง เกรงเกรงเกรง สวัสดีจ้าไปเลยจ้า นี่นะครับ โคตรอ้วนเลย โชคแกโชคแกโชคโชคใช่ฮะ ใช่ใช่ ฮึ ฮึ ก็อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับพอดีช้างตกใจ ได้ฮึ มาขวาป่ะ ฮึ ฮึ อืม เร็ว แวบแวบ แวบเสร็จโจร ไปไป ไม่รถมานะบักวากะฮะ อืม ย่า <laughs> หน่อยหน่อยหน่อย ขัว ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะปล่อยแล้วนะครับ เฮ้ย หาว หาวคิดเดียว จ้าขอบคุณนะจ๊ะบ๊ายบาย อืม น้องคำน้อย